สวัสดีครับแฟนมวยผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย บัสเอ็กมวยไทยและช่อง YouTube Buzz Station คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนักมวยเบื้องต้น พร้อมวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธง เพื่อประกอบการชมการเชียร์ ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไป สำหรับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ คู่เปิดหัวรายการ Facebook นวพลควายงาม พบกับคีเลียนพุ่มพันธุ์ม่วงจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่ที่สองเวนอมลักกี้บันเทิง พบกับเพชรรุ่งแสนวีวินยิม จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามรุ่งเพชรเพชรเจริญ พบกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ สนามมวยช่องเจ็ดสี วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน พบกับฉลามดำนายกเอทสาลา จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ Facebook นวพลควายงาม พบกับคีเลียนพุ่มพันธุ์ม่วง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง Facebook นวพลควายงาม นักชกวัย สิบห้า ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สามสิบ ไฟต์ Facebook เป็นมวยขวา มวยเข่าครบเครื่อง รูปร่างสูงยาวประเภทเดินเสียบเดินแทง คว้าคอล็อกรัดมัดตีร่างกายแข็งแกร่ง เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง กล้าแลกกล้าบวกจิตใจสู้เกินร้อย ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สถิติสามไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้ ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมที่จังหวัดร้อยเอ็ด ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยกสองให้กับอดัมสอเดชพันธ์ ที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกคีเลียนพุ่มพันธุ์ม่วงหรือว่าคีเลียนเพชรสี่หมื่น นักชกวัย สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำหนักปล่อยปล่อย สี่สิบเก้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สี่สิบห้า ไฟต์ เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าประเภทเข่าบูดุดัน เปิดเกมเตะนำปล้ำตี คว้าคอจับรัดมัดตีเข่าในแข็งแกร่ง หมัดสวนศอกสวนอันตราย กล้าแลกกล้าบวก ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่น จังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติสามไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้ แพ้คะแนนยอดกันช้างนครศรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ชนะน็อกยกสองสอนธนงรถสวยจ่าเจต ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับจิรวัตร สราชภูมิ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้นักมวยฝ่ายแดง Facebook เป็นนักมวยดาวรุ่งอยู่ในแผนงานสร้างของผู้จัด เป็นลูกชายของนวพลสิทธิ์ผู้พันตู่ อดีตนักมวยฝีมือดีเวทีมวยช่องเจ็ดสี เป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทสูงยาวเข่าดี เตะนำปล้ำตีเตะนำ หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย ร่างกายแข็งแกร่ง ฝีมือมวยการผ่านมวยเวทีเมืองกรุงจะเป็นรอง แต่ว่าได้ลูกแข็งแรงได้ลูกขยันหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย ซ้อมอยู่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เคยมาชกไว้ที่เวทีช่องเจ็ดสีสองไฟ ชนะหนึ่งแพ้น็อกหนึ่งไฟ ไฟแรกชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊ส ไฟที่สองแพ้น็อกให้กับอดัมในยกที่สอง ไฟนั้นเจ็บหนักซึ่งล่าสุดชกไว้ที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ ไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ในขณะที่คีเลียนเป็นมวยมาแทน ไฟนี้คีเลียนก็ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เหมือนกัน ซึ่งไฟล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยหกปอนด์ ชื่อมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยฝีมือมวย จะดูดีกว่า แต่ว่าจะเสียเปรียบเวทน้ำหนักแรงปะทะ ช่วงหลังถือว่าฟอร์มการชกก็ไม่ค่อยดี มวยคู่นี้ชอบไปที่ Facebook นวพลควายงาม กระดูกมวยการผ่านมวยอาจจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้เปรียบรูปร่างได้เวทใหญ่แรงปะทะดีกว่า ที่ต่อที่เบียดไปเบียดมา ท้ายๆดูแข็งแกร่งกว่า ส่วนคีเลียนกระดูกมวยการผ่านมวยดี แต่ว่าเบียดไปเบียดมาช่วงท้ายๆจะต้านไม่อยู่ ไฟนี้เป็นมวยมาแทน การเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็อาจจะไม่เต็มที่ ชอบ Facebook นวพลควายงาม ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้เวทแรงปะทะการเตรียมตัวดีกว่า ไฟนี้เอาชนะคีเลียนพุ่มพันม่วงจะแจ้งเกิดไปได้สำหรับ Facebook นวพลควายงาม คู่ที่สองเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับเพชรรุ่งแสนวิวินยิม จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง เวนอมมอลักกี้บันเทิง นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ไฟต์ เป็นมวยฝีมือมวยซ้าย มวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยจังหวะสองประเภทตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้าย หมัดศอกคมฝีมือจัดจ้านหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด สถิติสามไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ที่มวยช่องเจ็ดสี แพ้น็อกยกสามทีเดชช้างนครศรี ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดเป็นการชกโชว์ไม่มีการตัดสิน ชกกับเพชรชยุทธนุปราณบุรีที่สยามพารากอน เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน เพชรรุ่งแสนวิวินยิม นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ไฟต์ เป็นมวยอาวุธหนักแรงเป็นมวยขวาประเภทเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้า ประเภทซ้ายนับขวาน็อก เป็นมวยบู๊เปิดเกม กระดูกมวยการผ่านมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยวีวินยิมเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถิติห้าไฟต์ยังไม่เคยชนะใคร สามไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยกสี่จตุรัสซับปรีดาที่เวทีมวยรังสิต แพ้น็อกยกสี่เพชรสงวนเอราวัณที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยกสองให้กับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย ที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา ถ้าดูจากสถิติห้าไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนหนึ่งไฟต์ อีกสี่ไฟต์เป็นการแพ้น็อกซึ่งยกที่สี่จะเป็นยกที่โดนน็อกบ่อยที่สุด สำหรับมวยคู่นี้ ซ้ายกับขวาเวนอมเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้าน เป็นมวยคนจัดซ้อมอยู่ค่ายเพชรเกียรติเพชร เป็นมวยจังหวะสองรูปร่างดี ดักเตะดักแทงจุกจิกชกยาก ประเภทตีหัวเข้าบ้านหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดี แต่ชกทรงถอยเยอะไปหน่อย ไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ปกติชกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หรือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ในขณะที่เป็นรุ่งแสนเป็นนักมวยรุ่นพี่ อาวุธหนักแรงประเภทเปิดเกมซ้ายนับขวาน็อก แต่ส่วนใหญ่จะโดนเขาน็อกมากกว่า ดูว่าเป็นมวยบู๊หมัดหนัก แต่ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีเลยพลาดบ่อย ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีโดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้ สามสี่ ไฟต์หลังนี้แพ้น็อกรวดสำหรับเพชรรุ่งแสน เป็นมวยซ้ายกับขวา ประเภทฝีมือมวยซ้ายที่อยู่ที่เวนอม ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงซ้ายนับขวาน็อก ก็ต้องอยู่ที่เพชรรุ่งแสน คู่นี้ชอบไปที่นักมวยรุ่นน้องเวนอมลักกี้บันเทิง จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่า ไฟนี้เหมือนตั้งใจมาให้เกิด เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น ได้เปรียบรูปร่างพูดไปแล้วคือได้เปรียบทุกประตูเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่สะดุดโดนนับน็อกก่อนพร้อมเกิดได้แน่นอน ไฟนี้เวนอมลักกี้บันเทิงซ้ายจัดจ้าน ร่างกายดีฟอร์มสดกว่า จะเอาชนะเพชรรุ่งแสน วีวินยิมไปได้แบบตั้งเหลาไว้รอได้เลย มาดูมวยคู่ที่สามรองคู่เอก รุ่งเพชรเพชรเจริญพบกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงรุ่งเพชร เพชรเจริญ นักชกวัย สามสิบเอ็ด ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาประเภทเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรงหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมฝีมือดีเก่าเกม ซ้อมที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สถิติสามไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนนีชาวเอราวัณที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย ที่จังหวัดสระแก้ว ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนฤทธิชัยพอหอมกลิ่น ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินดาบดำกระเป๋าลิงกี้ นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยอาวุธหนักแรง เป็นมวยขวาประเภทเตะขาต่อยหมัด หมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าบวก จิตใจสู้เกินร้อยวงในก็มีปล้ำรัดมัดตีในแข็งแกร่ง ขยันเดินขยันเปิดเกม ส่วนรุ่งเพชรเป็นมวยฝีมือจอมเก่าประเภทเตะต่อยแรง อาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือดี ดีกรีเสือตัวที่ สิบสาม ช่วงหลังว่าฟอร์มสดมาก เรียกว่าฟอร์มกำลังเข้าฟัก ในขณะที่ดาบดำเป็นรุ่นน้องเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมประเภทเดินเตะขา ต่อยหมัดอาวุธหนักแรงเข่าในแข็งแกร่ง ประเภทนอกได้ในดี มวยคู่นี้ฝีมืออยู่ที่รุ่งเพชร ประเภทมวยเดินขยันเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวก อยู่ที่ทางด้านของดาบดาม ชอบรุ่งเพชร เพชรเจริญ ฝีมือมวยสมองมวยดีกว่าดักเตะขวาต่อยขวา ซ้ายหน้ามีลูกเตะถีบสกัด ที่ต่อที่ดูเก๋ากว่าสภาพร่างกายดีกว่า หากไม่พลาดโดนหมัดนับน็อกไปก่อน ไฟนี้รุ่งเพชร เพชรเจริญ จะเอาชนะดาบดำปตททองทวีไปได้แบบสนุก คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสี วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน พบกับฉลามดำนายกเอท่าสาลา มาดูที่นักมวยมุมแดง วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน หรือว่าวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อย นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดนครพนม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรง หมัดศอกคมอาวุธหลากหลายประเภทเดินได้ฝีมือได้ เก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด สถิติสามไฟล่าสุด ชนะคะแนนกุมารดอยเพชรยินดีอากาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินฉลามดำนายกเอท่าสาลา นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีจากนครศรีธรรมราช สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือมวยขวาแต่ซ้ายหน้าออกได้ดี เป็นมวยจังหวะสอง ประเภทเตะขวาต่อยขวา ดักเตะดักถีบดักแทง จุกจิกชกยากหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย สามไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแก้มือได้ ชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับมือคู่นี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ สนามมวยช่องเจ็ดสี ซึ่งเจ้าของแชมป์เป็นวันชัยน้อย คู่นี้ฝีมือปะทะฝีมือ เป็นเกมคลาสสิกแน่นอน เป็นการชิงไหวชิงพริบ แข้งขวาหนักแรงเจ้าของฉายาซ้ายไหลเรือไฟอยู่ที่วันชัยน้อย เป็นมวยฝีมือได้เดินได้ กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเก่าเกม แต่อาวุธจะช้ากว่าฉลามดำ ซึ่งล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับขุนศึกเล็กบุมเด็กเซียน หลังไฟนั้นก็หยุดไปประมาณสี่เดือน ไฟนี้เป็นการป้องกันแชมป์กับฉลามดำ ซึ่งเป็นนักมวยรุ่นน้อง เป็นมวยฝีมือมวยขวาแต่ซ้ายหน้าออกได้ดี อาวุธมวยไวกว่า ประเภทตั้งรับจับทางมีลูกถีบสกัดถีบหัวทิ่ม เป็นมวยฝีมือจัด จุกจิกชกยากเคยเป็นแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีมาเหมือนกัน คู่นี้ฝีมือกับฝีมือ เกมการชกจะเป็นการชิงจังหวะกันสนุกแน่นอน หากใครเดินถือว่าสถานการณ์กำลังตกเป็นรอง มวยคู่นี้ชอบไปที่ฉลามดำนายกเอท่าสาลา จังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่าอาวุธไวกว่า วันนี้ไม่เดินแน่นอนชกข้างเชือกแล้ววนออก รอดักรอสวนมีลูกถีบมอนยันหลักถึกจนหัวทิ่ม ฝีมือต้นๆดูรวดเร็วกว่า ลูกหนักลูกแรงลูกแข็งแรงอยู่ที่วันชัยน้อย แต่ว่าความไวหลักเหลี่ยมสายตาดีอยู่ที่ฉลามดำ ไฟนี้วันชัยน้อยถ้าเล่นฝีมือดูว่าเสียเปรียบฉลามดำ วันชัยน้อยต้องอาศัยลูกหนักลูกแรงเบียดบท ขยันวางแข้งอัดให้ฉลามดำยุบเหี่ยวให้ได้ แต่ก็ไม่ใช่งานง่าย ฉลามดำเป็นมวยที่เอาตัวรอดได้ดีทุกสถานการณ์ ชอบที่ฉลามดำนายกเอท่าสาลา ฝีมือจัดจ้านกว่า ไฟนี้ไม่แลกไม่ปะทะ มีความไวกว่าหนึ่งกิก ไฟนี้จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ อย่างวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เวทีมวยช่องเจ็ดสีไปได้ มาสรุปกันอีกครั้ง คู่ที่หนึ่งชอบ เฟซบุ๊ก นวพลควายงาม เป็นมวยในรายการ การเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ได้เปรียบเวทแรงปะทะ ได้ใหญ่ได้ลอย ไฟนี้จะเบียดเอาชนะคีเลียนพุ่มพันม่วง แจ้งเกิดไปได้อีกครั้ง คู่ที่สองชอบเวนอมลักกี้บันเทิง ซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบ ไฟนี้จัดมาเพื่อเกิด หลักเหลี่ยมความเป็นมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น เวนอมจะเอาชนะเพชรรุ่งแสนวิวินยิมไปได้ คู่ที่สามชอบรุ่งเพชรเพชรเจริญจังหวะฝีมือดีกว่า เตะพับเตะขา ที่ต่อที่เก่ากว่า ไฟนี้จะเอาชนะดาบดำกระเป๋าลิกกี้ไปได้ คู่ที่สี่คู่เอกนำรายการ ชอบฉลามดำนายกเอทสาลา อาวุธและการเข้าออกไวกว่าหนึ่งกิก ไฟนี้ไม่แลกไม่ปะทะ ชกในเกมของตัวเอง ในเกมเบียดเบียดมีลูกเก๋ามาช่วย ไฟนี้จะเบียดเอาชนะวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ สิบสาม เมษายนวันมหาสงกรานต์ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนมวยมีแพ้มีชนะ ไม่เป็นเซียนหลังชก ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า เรทไม้แรกในวันศุกร์นี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ